สวัสดีครับ สำหรับในวิดีโอนี้นะครับ เราก็ยังอยู่ในหัวข้อของงาน MEP กันต่อนะครับ โดยในวิดีโอนี้ผมจะแนะนำการ ตั้งค่านะครับ ระบบไฟฟ้า ในการที่จะทำงานโมเดล MEP ในส่วนของ Electrical นะครับ เราจะต้องมีการตั้งค่าระบบไฟฟ้าที่มีอยู่ในตัวโปรเจกต์ของเราก่อน โดยวิธีการนะครับ ให้ไปที่แท็บ System จากนั้นในส่วนของ Group Electrical นะครับ จะมีตัวเลือกนะครับ เป็นลูกศรชี้ทะแยงนะครับ ตัวนี้คือ Electrical Setting นะครับ ให้ทำการคลิกไปยัง Electrical Setting ลำดับต่อมานะครับ ในส่วนของ Voltage Definition ในตอนนี้เรายังไม่มีการกำหนด Voltage Definition ให้กับตัว Project ให้เราทำการกำหนดก่อนนะครับ โดยผมจะกำหนดโดยใช้ ชื่อของ แรงดันไฟนะครับ แรงดันไฟของบ้านเราก็จะใช้เป็น 220 โวลต์ ดังนั้นตัวชื่อผมจะใช้เป็น 220 โดยปกตินะครับ ในส่วนของตัวแรงดันไฟของเราเนี่ยจะไม่ได้เป็นค่าที่คงที่ตลอดเวลา แต่มันจะมีการแกว่งของค่าอยู่ ซึ่งในช่วงของการแกว่งค่าสูงต่ำเนี่ยก็ต้องถูก setting ไว้ด้วยนะครับ ว่าค่าในช่วงสูงกับช่วงต่ำ นะครับเป็นเท่าไหร่ ค่าช่วงสูงนะครับผมกำหนดเป็น 240 ค่าช่วงต่ำผมกำหนดเป็น 200 และค่าตัวไฟฟ้าที่เราใช้จริงๆก็คือเป็น 220 นะครับ อันนี้คือตัว voltage definition ของตัว project ในลำดับต่อมานะครับ เราทำการกำหนด distribution system นะครับ หรือระบบจ่ายไฟที่มีนะครับ สำหรับระบบจ่ายไฟนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดเฟสของไฟนะครับ ว่าเฟสของไฟเนี่ยเป็นเฟสเดียวหรือ 3 เฟสนะครับ สามารถกำหนด Y ก็คือจำนวน สายนะครับที่ใช้ในการจ่ายไฟ แล้วก็มีการกำหนด สาย นะครับว่าใช้ voltage ในแต่ละสายสาย L เป็นเท่าไหร่นะครับ LL LG นะครับ ผมต้องการตั้งชื่อนะครับ voltage ของเราตัว distribution system ตัวนี้ผมตั้งชื่อเป็น 220 โวลต์เช่นกันนะครับ จากนั้น ในส่วนของ LG voltage นะครับ ผมใช้ค่า 220 ที่เราทำการกำหนด voltage ไว้นะครับ ตัวนี้ จากนั้นผมกดโอเคครับ เพียงเท่านี้นะครับ ในโปรเจกต์ของเราก็จะมีการตั้งค่าตัว distribution system ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับในวิดีโอถัดไปนะครับ เราจะมา ดูวิธีการในการสร้างระบบไฟฟ้า ในโปรเจกต์กันครับสำหรับวิดีโอนี้ก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ